สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันประจำวันเสาร์ที่ 25 กันยายน 2564 นะคะ แม้จะเป็นวันเสาร์ยังมีเรื่องของการงานการเงินมาฝากกันค่ะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์เรื่องสุขภาพนะคะ เลขนำโชคจากหน้าไพ่นะก็ยังมีให้ทุกวันเช่นเคยนะคะ ให้ทุกท่านได้นำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ เราจะได้เสริมความมั่นใจในการกระทำการต่างๆนะคะ สีมงคลประจำวันเสาร์ค่ะ เรื่องความรักความสัมพันธ์นะต้องการเสริมเรื่องนี้ให้โดดเด่น เราก็เลือกใช้สีชมพูให้มันเด่นๆหน่อยนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันพุธ การงานความสำเร็จนะเลือกใช้สีดำหรือสีน้ำตาลค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันศุกร์เราก็เลี่ยงไปใช้สีอื่นนะคะ เงินเงินทองทองนี่ต้องฟ้ากับน้ำเงินเลยทีเดียวค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ห้ามใช้ค่ะ สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงสำหรับทุกท่านในวันนี้คือสีเขียวนะคะ มาเสาร์ที่ 25 กันยายน เราจะเริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์เช่นเคยนะคะ แม่หมอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เอาล่ะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เลขนำโชคของคุณในวันนี้นะคะ 1516 1516 เรื่องการงานวันนี้สบายอกสบายใจนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างดูราบรื่น ตัวคุณเองคุณสามารถบริหารจัดการนู่นนี่นั่น คือเรียกได้ว่าบางท่านอาจจะทำงานเหมือนไม่ทำงานก็ได้ เพราะว่ามีความสุขสบายใจ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของคุณคือความคิดไอเดียนะ ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียต่างๆของคุณมันจะดูดีโอเค แล้วก็เป็นที่พออกพอใจนะคะ แต่ถือว่าเป็นวันที่มีความสุขสบายใจค่ะ ทำงานราบรื่นนะส่วนการเงินก็ยังมีติดขัดอยู่นะคะ ก็คงจะ คือมันเหมือนมันไม่ได้ดั่งใจคุณอะคือทำอะไรมันก็จะดูติดขัด ไอ้คิดว่าเงินจะได้ มันก็อาจจะแบบว่าต้องไปเคลียร์นู่นนี่นั่น หลายสิ่งหลายอย่างนะ เอาเป็นว่าเงินมันยังไม่นิ่งเท่าไหร่ เราก็ประคองตัวไปก็แล้วกันค่ะ จัดการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่าที่จะทำได้ ความรักนะคะ คนโสด แม่หมอมองว่าก็ยังโสดนะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดกดดัน อาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆนะคะ คนเก่าหรือบางทีอาจจะบางท่านมีคนใหม่เข้ามาพูดเข้ามาคุย แต่เรายังรู้สึกเหมือนกับว่าไม่พร้อมนะ บางท่านอาจจะอยู่ในสถานการณ์แอบรักแอบชอบ แต่วันนี้มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า ตกใจหมดหวัง บางทีคนที่เราแอบชอบเราอาจจะเห็นเขาเดินมาพร้อมกับใครบางคน <laughs> มากับแฟนอะไรเงี้ย อันนี้ยกตัวอย่างว่ามันอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่เราไม่คิดว่าเราจะเจอแบบนี้นะคะ ก็ต้องประคองตัวแหละนะ มองเราก็ต้องใช้ชีวิตของเราต่อไปนะคะ คนมีแฟนมีคู่ จะว่ารักกันก็รักกันแต่สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดวันนี้คือการต่อปากต่อคำกับความคิดเห็นที่ขัดแย้งพูดจาไม่เข้าใจกันแล้วมีการใช้อารมณ์ใช้คำพูดที่รุนแรง คือพอโกรธโมโหไม่พอใจคำพูดมันก็ไปตามนั้นตามอารมณ์โดยที่ว่าอาจจะต้องบอกว่าคุณก็ไม่มีเหตุผลแฟนคุณก็ไม่มีเหตุผลเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งบานปลายกันก็มีสูงเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ใจเย็นๆใจร่มๆนะคะหลีกเลี่ยงการทะเลาะได้เป็นดีที่สุดก็ยอมๆไปเถอะเนาะ สุขภาพนะคะถือว่าแข็งแรงดีตัวคุณเองอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความเครียดความกดดันหรือความ ปัญหาหลายอย่างรอบๆตัวนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินความรักหรืออะไรก็ตามแต่นะปัญหารอบๆตัวอาจจะทำให้เราเครียดอาจจะมีปวดหัวนะปวดบ่าปวดคอปวดไหล่อะไรประมาณนี้นะคะก็ดูแลตามอาการนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันจันทร์ค่ะ 1011 1011 การงานวันนี้อาจจะค่อนข้างนิ่งนะคะตัวคุณเองอาจจะได้ทำอะไรใหม่ๆหรือมีการเริ่มต้นใหม่ๆหรือมีการที่แบบว่าจะต้องอดทนทำงานบางสิ่งบางอย่างที่ในความรู้สึกคุณรู้สึกไม่ไปไหนมาไหนเลย <laughs> มันจะสำเร็จหรือเปล่าแต่ยังปล่อยมือไม่ได้นะคะก็ยังต้องอดทนแล้วก็พยายามทำต่อไปบางทีอนาคตที่ดีหรือความก้าวหน้ามันรออยู่แต่ว่าวันนี้มันค่อนข้างที่จะนิ่งคาดหวังการเคลื่อนไหวคาดหวังข่าวคราวหรืออะไรก็คงต้องอดทนรอกันก่อนนะคะ ส่วนการเงินมีปัญหาแน่นอนค่ะรายจ่ายค่อนข้างเยอะซึ่งแม่หมอมองว่าบางทีเราก็รู้แหละว่ามันต้องจ่ายนะหลายอย่างมันไม่เป็นอย่างที่เราคิด นะอาจจะจ่ายมากกว่าที่คาดคิดหรือบางทีเงินที่คิดว่าจะมาเงินที่คิดว่าจะเข้ามาคิดว่าจะขายของได้ดีอะไรแบบนี้วันนี้ไม่ค่อยได้ดั่งใจนะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเตรียมเงินสำรองเอาไว้นะหรือว่าเตรียมแผนการสำรองว่าถ้าเงินไม่มาเราจะทำยังไงหรือถ้ามาน้อยจะต้องจัดการบริหารยังไงก็คงต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะคะ ความรักนิ่งๆค่ะคนโสดเองไม่เจอถูกใจนะคะบางทีอาจจะมีคุยก็ได้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่สเปคอะแล้วคุณเองคุณก็รู้สึกเหมือนกับว่าคุณวุ่นวายอยู่กับเรื่องอื่นคุณโฟกัสเรื่องอื่นชีวิตคุณยังมีสิ่งที่จะต้องจัดการอะไรเยอะแยะมากมายนะคะถ้าไม่ใช่จริงๆก็ไม่อยากจะคุย ส่วนคนที่มีแฟนมีคู่นะก็ยังคงต้องเรียนรู้กันต่อไปต้องประคับประคองความสัมพันธ์ต่อไปนะคะทุกอย่างมันอาจจะยังไม่ลงตัวในวันนี้ก็ต้องพยายามช่วยกันปรับทั้งสองฝ่ายนะคะมีอะไรพูดคุยด้วยเหตุผลมันก็จะไปได้ดีค่ะ สุขภาพมีปัญหาเรื่องสุขภาพใจ สุขภาพจิตอาจจะมีปัญหาบางอย่างในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกังวลนะ อาจจะมีอาการแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับนะ ก็จะทำให้อ่อนเพลีย หรือบางทีอาจจะมีปวดหัว หรือมีปัญหาพักผ่อนไม่พอนะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะ คือกิน คือพยายามใช้ชีวิตปกติ อย่าไปคิดมากนะคะ สุขภาพจิตแย่ สุขภาพกายมันก็จะแย่ตามไปด้วย คนเกิดวันอังคารค่ะ คนเกิดวันอังคารเลขนำโชคของคุณนะคะ 07 ค่ะ 07 การงานวันนี้ต้องใช้ความรอบคอบให้มากกว่าปกติ มีแนวโน้มว่าวันนี้คุณเองคุณมีความคิดมีไอเดียอะไรต่างๆนานาที่อยากจะทำมากมายนะ แล้วมันมีแนวโน้มว่าจะทำโดยที่ อาจจะหนึ่งละติดประมาทขาดความรอบคอบ เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆวันนี้ถ้าเราเอาจริงเอาจังมันก็ดี แต่ว่าเราก็ต้องหาข้อมูลให้ครบถ้วน แล้วก็ดูมองด้วยว่าเอ๊ะไอ้ที่เราทำไปอ่ะมันจะดีต่อไปหรือมันจะมีปัญหาอะไรรออยู่ข้างหน้าหรือเปล่านะคะ เน้นที่ความละเอียดรอบคอบ แล้วก็เอาจริงเอาจังนะคะ คือบางทีเราเน้นความสบายใจ เน้นที่ฉันอยากทำฉันก็ทำนะ ในลักษณะนี้ ส่วนการเงินยังดีอยู่นะคะ ก็ยังวางแผนการลงทุนวางแผนว่าจะทำอะไรอีกเพื่อให้เดินเงินมากขึ้นนะ คุณไม่นิ่งคุณไม่เฉยนะ แต่วันนี้เน้นที่เรื่องของการวางแผนเรื่องการเงินมากกว่านะคะ ความรัก คนโสดก็ทำแต่งานแหละ <laughs> ไม่บอกว่าคุณไม่ค่อยสนใจใคร หรือมีคนที่สนใจมันก็อาจจะยังต้องแบบว่าต้องดูต้องพิจารณากันต่อไป เพราะฉะนั้นวันนี้มองว่าความรักไม่น่าจะมีอะไรที่คืบหน้ามากมายนักนะคะ ก็คงต้องดูกันไปเรื่อยๆ คุยกันไปเรื่อยๆค่ะ หรือบางทีถ้าคุณรักใครชอบใครหรือแอบชอบอยู่นะ อาจจะต้องเอาจริงเอาจังในการแสดงออกให้เขารู้ เอาจริงเอาจังในการจีบให้มากกว่านี้หน่อย บางทีเราอาจจะเหมือนกับก็แอบชอบแหละ แต่ไม่ค่อยได้เข้าไปคุย วันนี้ก็ต้องลุยเลยนะคะ มันมีหลายสถานการณ์เนาะ คนที่มีแฟนมีคู่ไม่ค่อยสนใจกัน ไม่มีเวลาให้กันหรอกวันนี้ อย่าลืมกันแล้วกันนะคะ อยากจะแนะนำว่าเราทำงานแฟนทำงาน แต่ว่าอย่าหลงลืมที่จะส่งข้อความทักหาแสดงความห่วงใยกินข้าวหรือยังคิดถึงนะ อะไรพวกนี้ต้องมีนะคะ ต้องมีนะ เอาล่ะ สุขภาพบ้าง สุขภาพวันนี้มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังใช้ชีวิตโดยไม่ประมาทนะ คนที่ต้องออกเดินทางไปข้างนอกนะ เพิ่มความระมัดระวังเท่าตัวนะคะ ในขณะเดียวกันคนที่ ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านนะ ก็ต้องใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทดูแลสุขภาพดีๆนะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยนู่นนี่นั่นอยู่เหมือนกันเนาะ ถือว่าวันนี้ดวงสุขภาพไม่ค่อยดี ก็ต้องดูแลตามสภาวะของเรานะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันพุธนะคะเลข2มาเลขเดียวค่ะเลข2นะคะ เรื่องการงานนะวันนี้ลุยแหลกเลยนะคะตัวคุณเองพลังเหลือเฟือมีนู่นมีนี่ให้ต้องจัดการอยู่นิ่งเฉยไม่ได้นะคะคุณไม่อยากอยู่เฉยด้วยแหละรู้สึกเหมือนกับว่าพลังเยอะและเราก็รู้สึกว่าอันนั้นก็อยากทำอันนี้ก็ต้องทำนะก็เลยลุยทั้งวันนะทำงานทั้งวัน ในส่วนของการเงินอาจจะมีแบบว่ามีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่ทำให้คุณหงุดหงิดรำคาญใจอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกหลานบริวารก็ได้นะคะ มีปัญหาจุกจิกเล็กน้อยไม่ได้ดังใจเรื่องการเงินก็ต้องดูแลตามสถานการณ์คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนะคะคือบางทีเราทำยังไงถึงจะสบายใจมากขึ้นล่ะลดความคาดหวังนะคะลดความคาดหวังแล้วก็ทำใจร่มๆทำใจเย็นๆไม่ต้องไปคิดจุกจิกเรื่องอื่นอะไรมากมายนะคะมีจ่ายก็จ่ายไปเนาะ นะในส่วนของความรักดีมากนะคะคนโสดนะมีความสุขนะมีคนเข้ามาคุยอาจจะมากกว่า1คนก็ได้นะแต่ว่าแม่หมอมองว่าคุณจะเจอคนที่ชอบคุณจะเจอคนที่ถูกใจอาจจะมีการขอเป็นแฟนขอคบกันในวันนี้นะคะฟินมีความสุขน่าดูเลย คนมีคู่ก็ฟินเหมือนกันนะคะยิ่งคนที่แบบว่ามีเรื่องงอนมีเรื่องอะไรกันวันนี้ได้ง้อนะกลับมามีความสุขกลับมารักกันเหมือนเดิมค่ะคนที่รักกันอยู่แล้วก็รักกันต่อไปนะคะยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ใช้เวลาร่วมกันพูดคุยกันหนุ่งกันหนิงเนาะมีแต่ความหวานความโรแมนติกนะคะวันนี้ สุขภาพให้ระมัดระวังนะคะเป็นพิเศษสุขภาพเกี่ยวกับช่วงขานะคะนะข้อเท้าหรือเท้าเข่าอะไรในลักษณะนี้นะคะก็พยายามที่จะดูแลตรงส่วนนี้เป็นพิเศษคือบางทีอ้าวไอ้นั้นหล่นใส่เดินไม่ระวังไปชนนะคะอันนี้มันจะเป็นอะไรที่เล็กน้อยแบบนี้อาจจะทำให้ บาดเจ็บได้นะคะก็ดูแลเป็นพิเศษนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ204 204 เรื่องการงานวันนี้ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดไม่พอใจมันดูเหมือนมันจะทำอะไรมันก็มีแต่ปัญหาไม่ได้ดั่งใจคุณและคุณใจร้อนด้วยนะคะใจร้อนวู่วามอันนั้นก็ต้องแบบนี้อันนี้ก็ต้องแบบนั้นนะเรียกว่าเอาแต่ใจตัวเองก็ได้นะถ้าคุณอยู่คนเดียวมันก็จะหงุดหงิดถ้าคุณทำงานคนเดียวเนาะแต่ถ้าทำงานร่วมกับคนอื่นนี่จะปัญหาเยอะหน่อยนะคะอาจจะมีปะทะคารมมีอะไรที่มันต้องต่อปากต่อคำกันบ้างต่อว่าต่อขานกันบ้างใจเย็นๆก็แล้วกันนะคะลดความคาดหวังแล้วก็พยายามเข้าใจสถานการณ์นะมันต้องมีวันแบบนี้เนาะแต่ว่าอย่าทำให้มันเกิดปัญหานะคะ หรือการติดต่อประสานงานกับคนอื่นวันนี้อาจจะทำให้คุณไม่พอใจก็ได้ใจเย็นๆใจร่มๆนะคะ เรื่องของการเงินดีนะคะอาจจะมีโอกาสใหม่ๆในการหาเงินหาทองเข้ามาหรือบางทีเงินที่คุณรอคอยคุณก็จะได้รับข่าวดีหรือบางท่านก็ได้รับเงินที่รอคอยในวันนี้ล่ะทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ้ยมันชัดเจนนะปัญหาที่เคยเจอมามันก็จะเริ่มดีขึ้นละนะมีทางออกมีทางไปนะคะถือว่าเป็นวันที่หายเหนื่อยเพราะว่าจะได้เงินแล้วนะ <laughs> ส่วนความรักค่ะคนโสดนะยังไม่เจอถูกใจนะมีคนชอบคุณนะมีคนอยากจะมาคุยมีคนเหล่อยู่แต่คุณไม่สนใจเขาเองก็ดูอาจจะเป็นเพราะว่าเราก็ยังอยู่ในอารมณ์ที่ไม่ได้อยากจะมีแฟนนะมันเบื่อเบื่อเซ็งๆนะแล้วก็อยู่ของเราคนเดียวไปก่อนก็แล้วกันนะคะหาอะไรสนุกสนุกทำเนาะจะได้ไม่แบบว่าไม่เซ็งคนมีแฟนมีคู่เนี่ยนะวันนี้อาจจะมีเบื่อเบื่อกันบ้างเพราะอะไรเพราะบางที ก็อยากอยู่คนเดียวไม่อยากจะวุ่นวายบางทีไม่อยากคุยอาจจะเป็นตัวคุณหรือแฟนคุณก็ได้ก็พยายามเข้าใจกันนะถ้าเรารู้สึกเบื่อเบื่อเราก็ต้องเข้าใจแฟนเราด้วยนะอย่าให้มันเกิดในลักษณะเหมือนห่างเหินก็เดี๋ยวจะงอนกันเปล่าๆนะคะหรือบางทีเราทักหาแฟนอยากคุยกับแฟนแต่เขาทำเฉยๆนิ่งๆเขาอาจจะอยู่ในช่วงที่ รู้สึกอยากอยู่คนเดียวมีอะไรต้องคิดเราก็ต้องเว้นระยะห่างให้เขาบ้างนะคะเว้นพื้นที่ส่วนตัวบ้าง สุขภาพดีแข็งแรงนะคะไม่มีอะไรต้องห่วงระมัดระวังแค่เรื่องอาหารการกินนะคะบางทีเรากินข้าวแล้วนอนวันนี้สบายไงนะวันนี้ค่อนข้างที่จะแบบว่า <laughs> บางทีบางคนบอกว่าเหนื่อยงานแล้วก็อยากอยู่เฉยๆนิ่งๆบ้างอะไรแบบเนี้ยเอาเป็นว่า กินพอดีแล้วถ้าเรากินเยอะออกกำลังกายบ้างนะแต่โดยรวมแล้วแม่หมอมองว่าคุณสุขภาพแข็งแรงไม่ได้น่าห่วงอะไรนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันศุกร์นะคะ547 547การงานนะคะ วันนี้อาจจะมีปัญหานะกับคนรอบข้างบ้างนะมีเรื่องไม่เข้าใจกันมีความขัดแย้งนะไม่ลงรอยกันไม่ฟังกันนะคะแล้วอาจจะเป็นคุณกับเพื่อนร่วมงานกับลูกน้องบริวารหรือแม้กระทั่งคุณกับหัวหน้านะคะหรือคนที่อยู่เหนือกว่าเรานะมันเป็นอะไรที่ คุณเองคุณมั่นอกมั่นใจในความคิดในการกระทำของคุณแต่บางทีคนอื่นเขาไม่คิดเหมือนเรา คนอื่นเขาก็ไม่ได้เชื่อเราเขาก็มั่นใจของเขาก็อาจจะมีการปะทะกันบ้างใจเย็นๆใจร่มๆนะคะรักษาบรรยากาศในการทำงานดีกว่านะคะ ส่วนการเงินยังดี เงินมาจากความสำเร็จของงานนะคะท่านไหนหน้าที่การงานดีนะความสำเร็จของงานมาดีเงินก็จะมาเยอะมันก็จะออกในแนวนั้นนะคะส่วนคนทำงานประจำปกตินะคะก็สมควรแก่ ผลงานของเรานะคะแต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนค่ะหรือเดือดร้อนจริงๆเนี่ยก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยอยู่นะคะมีคนคอยช่วย นะส่วนความรักนะคะเหนื่อยวันนี้นะแม่หมอมองว่าไม่คนโสดนะไม่ต้องไปสนใจเรื่องความรักแล้วมันเหนื่อยทุกอย่างไม่ว่าคุณจะมีคนคุยหรือไม่มีคนคุยพอมีคนคุยทุกอย่างมันก็ดูมันเหมือนกับมันสร้างภาระให้เรามันไม่เป็นอย่างที่คิดนะไปจีบใครก็รู้สึกเหมือนกับเหนื่อยจังเลยเขาก็ยังดูเฉยๆเพราะฉะนั้นวันนี้มันไม่ราบรื่นเอาซะเลยเรื่องความรักเราก็นิ่งๆเฉยๆในพื้นที่ของเราดีกว่านะวันไหนที่แบบว่าเลิกดีๆก็ค่อยคุยค่อยจีบเนาะ บางท่านก็ทำงานเยอะทำงานหนักไม่สนใจใคร คนมีแฟนมีคู่นี่ต้องระวังงัดข้อกันนะคะนะเพราะว่าบางทีเราก็ค่อนข้างจะอารมณ์ร้อนแล้วก็มั่นอกมั่นใจเต็มเปี่ยมเลยนะวันนี้ฉันพูดอะไรฉันทำอะไรมันดีหมดแต่ว่าพอแฟนพูดอะไรทำอะไรมันดูไม่ใช่นะแล้วคุณก็จะไม่ยอมด้วยวันนี้มีโอกาสที่จะต่างคนต่างไม่ยอมเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์รักษาบรรยากาศความรักให้มันดีหน่อยนะก็ยอมเขาจะพูดอะไรจะทำอะไรก็ปล่อยเขาไปนะคะไม่ต้องไปขัดคอไม่ต้องไปแบบว่าฉันว่ามันไม่ดีนะแบบนั้นต้องอย่างง้นอย่างนี้อะไรแบบนี้มันจะทะเลาะกันเปล่าๆนะคะ เรื่องสุขภาพนะจะเหงาเหงาหงอยหงอยเศร้าส้อยนะจะอืดอืดเอื่อยๆไม่ค่อยอยากจะทำอะไรนะคะก็อยู่นิ่งๆคิดนู่นคิดนี่คิดปัญหาส่วนตัวเพราะฉะนั้นนะบางทีอาจจะเรื่องของการกินการอยู่เรื่องของการออกกำลังกายมันอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นในวันนี้เพราะเราเองเราจะแบบว่าอยู่แบบหงอยๆเพราะฉะนั้นสภาพจิตใจอาจจะส่งผลให้สภาพร่างกายมันดูเหมือนไม่ค่อยมีแรงไม่ค่อยกระฉับกระเฉงนะเพราะฉะนั้นก็ต้องกระตุ้นตัวเองหน่อยนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ คนเกิดวันเสาร์เลขนำโชคของคุณค่ะ14192 14192การงานนะคะหลายสิ่งหลายอย่างยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะมันก็เหมือนกับมันมีอันนั้นก็เปลี่ยนแปลงอันนี้ก็ดูเหมือนไม่แน่นอนเอาซะเลยนะคะอนาคตก็ยังไม่แน่นอนหรือบางทีวันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนในองค์กรในหน่วยงานหรือว่าการเปลี่ยนแปลงรอบนอกหรือการเปลี่ยนแปลงของสิ่งอื่นนะคะรอบๆตัวที่ส่งผลต่อการทำงานของเราอาจจะทำให้คุณต้องมีการปรับตัวปรับแผนหรือพยายามที่จะประคับประคองให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านไปได้แต่อนาคตยังดีอยู่นะคะความสำเร็จยังรออยู่แต่บางทีเราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานปรับเปลี่ยนแนวทางแต่ว่ายังเป้าหมายยังคงตรงไปในสุดจุดที่เราต้องการและมันยังมีโอกาสประสบความสำเร็จเพียงแต่มันต้องมีการปรับนะคือเราอาจจะไม่สามารถทำแบบเดิมอยู่ที่เดิมหรืออะไรคิดแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยคงต้องมีอะไรใหม่ๆนะคะต้องปรับตัวเนาะมันดีขึ้นแน่นอนค่ะ การเงินดีมากนะคะวันนี้ต้องบอกว่าการเงินของคนเกิดวันเสาร์ได้เดอะซันเลยนะมีโชคเรื่องการเงินด้วยนะคะมีโชคทุกเรื่องแหละนะแล้วก็ทำอะไรก็ได้เงินนะคะเงินก็จะเข้ามาเยอะเงินคล่องตัวนะมีโอกาสใหม่ๆที่ในการทำเงินด้วยนะคะบางท่านที่พื้นดวงดีๆถูกหวยรวยเบอร์บ่อยๆวันนี้ก็อาจจะมีโชคมีลาภในลักษณะนี้ด้วยก็ได้นะคะอันนี้อยู่ที่พื้นดวงหลักๆเลยนะคะมันเหมือนกับว่าเราจะต้องดูจากอดีตของเราว่าที่ผ่านมาเราดีแค่ไหนนะคะเรื่องของเงินเงินทองทองมันเหมือนกับว่ามันก็จะโอกาสดีๆเข้ามานะคะเป็นโชคทางการเงินดีมากค่ะ ส่วนความรักนะคะคนโสด ค่อนข้างที่จะลังเลใจในการจะสานสัมพันธ์กับใครบางคนมีคนชอบคุณแน่นอนมีคนชอบคุณแต่คุณไม่กล้าคุณกลัวคุณรู้สึกสองจิตสองใจว่าจะเอายังไงดีนะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าบางทีอารมณ์เรามันก็ยังไม่นิ่งนะมีอารมณ์หวั่นไหว แล้วก็ชอบอยู่แต่ก็ไม่กล้านะก็คงจะต้องรอดูกันต่อไปเดี๋ยวรอวันที่เรารู้สึกว่าเราอารมณ์เรานิ่งมากกว่านี้ก็ค่อยคิดค่อยพิจารณาแล้วกันนะวันนี้จะออกแนวกลัว คนมีแฟนมีคู่ถือว่ารักกันดีนะคะอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยในเรื่องของการที่แบบว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์เหวี่ยงเหวี่ยงวีนวีนเอาแต่ใจอยากได้รับการเอาอกเอาใจซึ่งอาจจะเป็นตัวคุณหรือแฟนคุณก็ได้นะคะแล้วก็บางทีอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับเริ่มไม่มั่นใจว่า ก็รักนะแต่ว่ามันจะไปต่อได้ไหมหรืออะไรหลายสถานการณ์หลายอย่างอาจจะทำให้คุณต้องพยายามที่จะเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในความรักนะเพื่อที่จะประคับประคองความรักให้ผ่านไปได้นะคะ มาดูสุขภาพกัน สุขภาพตัวคุณเองแม่หมอมองว่าคุณแข็งแรงนะแต่บางทีด้วยสภาพจิตใจด้วยปัญหาหลายอย่างอาจจะทำให้เราไม่ค่อยได้สนใจดูแลสุขภาพก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะคะอยากทำอะไรก็ทำโดยที่ไม่ได้คิดว่าฉันจะต้องดูแลสุขภาพฉันยังไงฉันจะต้องทำยังไงเพื่อให้แข็งแรงขึ้นคุณอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้นะคะด้วยอาจจะคิดว่า เรื่องอื่นมันสำคัญกว่าสุขภาพนะก็ดูแลตามอาการตามสภาวะแต่ว่าอยากให้จะมองทุกอย่างอยากให้มองทุกอย่างในแง่ดีแล้วก็กระฉับกระเฉงให้มากหน่อยนะคะ เอาล่ะดวงประจำวันเสาร์ที่ 25 กันยายน 2564 ค่ะคนเกิดทั้ง 7 วันครบถ้วนนะคะทุกเรื่องพรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ